สวัสดีค่ะพริก แอทโฮมสกรีน นะคะ วันนี้พริกก็จะมารีวิวเสื้อฟุตบอลของทีมดาวทาวนะคะ ทีมดาวทาวเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีจัดแข่งฟุตบอลกัน เราก็เลยเอาสีของกลุ่มเนี่ย สีเหลืองกับสีดำ สีเหลืองทองนะคะ แล้วก็สีดำมาทำเป็นลายเสื้อ ซิ่งมากๆ นี่เป็นด้านหน้ามีโลโก้ของผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นชื่อทีม แล้วก็เป็นเบอร์นะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูกางเกงนะคะ ทีมนี้สั่งกางเกงพิมพ์ลายด้วย นี่เลยกางเกงพิมพ์ลาย สีสวยสดคมชัดนะคะ ไซส์ใหญ่ใส่สบาย แล้วก็มีด้านข้างก็จะมี detail ประมาณนี้ ใส่เบอร์นะคะ แล้วก็ใส่โลโก้ สีสวยสดค่ะ งดงามมาก ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจสั่งทำกันเข้ามาได้เลยนะคะ เสื้อไม่ว่าจะเป็นคอกลมข้อวีข้อปกข้อจีน กางเกงพิมพ์ลาย เรายินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ